ท่าที่เจ็ดเป็นท่ากายบริหารที่ประยุกต์มาจากท่าฤาษีดัดตนแก้กล่อนปัตตฆาตหรือภาวะอาการขัดเจ็บของกล้ามเนื้อบริเวณต่างๆอันเนื่องมาจากความเสื่อมจากการใช้งานผิดปกติของกล้ามเนื้อและเส้นเลือดภายใน และแก้เส้นมหาสนุกระงับ เป็นการบริหารส่วนอกและขาเป็นท่าต่อเนื่องจากท่าที่หก แต่ถ้าอยู่ในท่ายืนอาจใช้เพียงท่าที่เจ็ดเท่านั้น ท่าเตรียม นั่งเหยียดขาข้างซ้ายให้เฉียงออกไปทางด้านซ้ายงอเข่าขวาให้ฝ่าเท้าชิดต้นขาซ้าย กำมือทั้งสองข้างให้ขนานกันไว้ที่ระดับอก โดยให้ห่างจากอก ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุดพร้อมกับยื่นกำปั้นซ้ายเหยียดออกไปทางปลายเท้าซ้าย หันหน้าไปตามกำปั้นในลักษณะเล็งเป้าหมาย ดึงกำปั้นและศอกข้างขวาไปด้านหลังให้เต็มที่จนรู้สึกตึงสะบักและหลังกลั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับเปลี่ยนกลับมาอยู่ในท่าเตรียม เริ่มต้นทำซ้ำใหม่แต่เปลี่ยนเป็นเหยียดขาขวาและกำปั้นขวา ทำสลับกันซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง